เรื่องกิ๊กรักนายกำนันกับยัยดาราตัวแสบ ตอนที่ ยี่สิบสาม ไลน์หมู่บ้าน ออกไปนะ นี่บ้านฉัน ถ้าไม่ไปจะแจ้งความข้อหาบุกรุก บุกรุกบ้านเมียตัวเองเนี่ยนะ มือเล็กคว้าหมอนขว้างออกไป แต่กำนันยังยืนหัวเราะมองคนร่างเล็ก ซ้ำยังรับมาสูดดม จันเลือกเอา ให้พี่ค้างที่นี่หรือกลับบ้าน ไม่เลือกทั้งนั้น ไอ้คนบ้า ออกไป ไอริน หันรีหันกว่างมองหาของขว้างใส่ แต่เพียงพริบตาเดียว คนร่างโตในชุดข้าราชการสีกากี กระโดดคราวเดียวถึงตัว กระแทกจนล้มลงบนเตียง หยุด ไม่เอา ปล่อยฉันกำนัน ห่างกันไม่กี่ชั่วโมง ไม่เรียกพี่พลแล้ว แบบนี้ต้องจัดหนักจะได้หลาบจำ อืม ปล่อยนะ นี่มันบ้านฉัน ปล่อย อืม อืม มือแกร่ง ล็อกท้ายทอยแน่น กดบทจูบลงโทษให้เมียดื้อ ที่ริอาจหนีจากเขาอีกครั้ง ดาราสาว เจ็บจนใช้มือเล็กทุบบ่า แต่คนร่างโตยังไม่หยุด กระทั่งได้รสชาติเค็มปะแล่ม จึงได้ผละใบหน้าคมเข้มขึ้นมอง อย่าคิดจะหนีไปอีก ไม่มีทาง คราวนี้ ต่อให้หนีไปไกลสุดล่า พี่จะตามล่ากลับมาให้ได้ เข้าใจไหมจันกระเพาะ ดวงตากวางไหวระริก ใช้ลิ้นเลียริมฝีปากบวมเจอ ตรงรอยช้ำที่จอมพลได้ฝากไว้ สีหน้าคนร่างโตแน่วแน่ และคมกล้า จนเธอเองไม่กล้าพูดคำไหนออกมา ได้แต่กวาดสายตามอง พี่ถามว่า เข้าใจไหม หน้าหวานคม พยักหน้าแทนเปล่งเสียงพูด แล้วถูกดึงมือให้ลุกขึ้นจากเตียง ฉุดพาเดินไปทางประตูห้อง ไปไหน พี่พลจะพาจันไปไหน น้ำเสียงหวาดหวั่นชัดเจน จนจอมพลต้องหยุดเท้าลง แล้วดันแผ่นหลังคนร่างเล็กมาใกล้ ไปบ้านพี่ไง พี่สร้างไว้รอเรามานานมากแล้ว กระเป๋าอยู่ไหน ไอริน ชี้ไปทางตู้เสื้อผ้า เพราะยังไม่ทันได้เอาของออกจากกระเป๋าเลย ทำให้จอมพลเดินกลับไปลากมาพร้อมดึงจูงมือคนร่างเล็ก ออกมาจากห้องนอน ละ แล้ว ไอรินต้องทำงานนะ
เช้ามาพี่จะไปส่ง เย็นจะไปรับกลับ
แต่คนในกองจะรู้
รู้แล้วยังไง เป็นเมียพี่มันน่าอายหรือไง หึ จันกระเพาะ ต้องเป็นลูกเศรษฐีอย่างไอ้หน้ามนผิวขาวคนนั้นเหรอ
มะ ไม่ใช่ ถ้าข่าวออกไป ไอรินจะเสียงาน
พี่เลี้ยงจันได้ ถูกฟ้องก็ใช้หนี้ให้ได้ กลัวอะไร
พี่พล
มือเล็ก ต้านแรงดึงลากของคนร่างโตกว่าไม่ได้เลย จำต้องยอมเดินลงบันไดบ้าน ใบหน้าหวานยังหวั่นใจ มองไปทางห้องนั่งเล่น เห็นทุกคนยังจดจ้องมายังเธอเป็นทางเดียว ผมขอตัวจันกลับบ้านนะครับ ไว้วันหลังจะให้มาค้าง สวัสดีครับ แม่ ยาย จัน ลูก เสียงหยาดทิพย์เรียกเพียงแผ่วเบา แต่ไอรีนไม่ตอบอะไร ได้แต่พยักหน้าให้ แล้วโดนลากลงจากบ้านไปขึ้นรถ เฮ้อ คงไม่ได้ทำงานแน่แบบนี้ ภูมิ เราไปเที่ยวรีสอร์ทแก้เซ็งกันดีกว่า ก็ดีนะเชอรี่ ไปค้างสักสองสามคืน
หยาดทิพย์มองเพื่อนลูกสาว ที่พากันเดินขึ้นบนบ้านไป ดูราวสบายใจไม่ห่วงเพื่อนแม้แต่น้อย หันไปมองยายยังนั่งยิ้มคนเดียวอารมณ์ดี
นี่ฉันจะห่วงไปทำไมกัน นั่นเขาผัวเมียกันนะ เฮ้อ จันลูกแม่ แวะร้านสะดวกซื้อก่อน
แวะทำไม
ซื้อของ ลืมหยิบถุงยางมาจากบ้าน
บ้าจริงกำนัน
ไอรินนั่งหน้าแดงซ่านนิ่งในรถ มองตรงหน้าเป็นร้านสะดวกซื้อ ร้านเดียวในหมู่บ้านเล็กๆ ที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จันเอาอะไรไหม ที่บ้านพี่ไม่มีขนม ดาราสาวส่ายหน้าแทนคำตอบ มองออกไปนอกกระจกหน้ารถ เห็นมีคนพยายามชะเง้อมองเข้ามา
รีบลงไปเถอะ แล้วกลับมาเร็วๆ คนมองกันใหญ่แล้ว
สงสัยอยากเห็นดาราดังมั้ง ไอรินรีบกวานมือในกระเป๋าถือ หยิบแว่นกันแดดใบโตสวม แล้วผลักคนร่างโตให้รีบลงจากรถ ดาราสาวเห็นเขาแวะทักทายคนรู้จัก ยิ้มอารมณ์ดี ก่อนเข้าไปในร้านคนนั้นเอง ก็พยายามมองเข้ามาในรถเช่นกัน
หมู่บ้านนี้มันเล็กอะไรขนาดนั้น
อุ๊ย ไอรินสะดุ้งโหยง เมื่อจู่ๆมีคนเคาะกระจกรถด้านที่ตัวเองนั่งอยู่ มองออกไปเห็นหญิงสาววัยไล่เลี่ยกับเธอ จัน จัน นี่มุกดา ดาราสาวกดเปิดกระจกเลื่อนลง แต่ยังไม่ยอมถอดแว่น มองลอดซ้ายขวาว่าไม่มีกล้องแอบถ่าย มุกดา ไม่เจอกันนาน มากับกำนันเหรอ อืม ดีจัง คืนดีกันแล้วใช่ไหม จะกลับมาอยู่บ้านหรือเปล่า เปล่า ไอรินยังถามคำตอบคำ กลัวมีคนแอบถ่าย ตากวาดมองไปโดยรอบตลอดเวลา เป็นอะไร เป็นดาราแล้วไม่ทักเพื่อนเก่าหรือไง เปล่ามุกดา กลัวคนอื่นเห็นแอบถ่ายรูปว่ามากับกำนัน มีเบอร์ไหม แลกไลน์ไว้ก่อน แล้วจะทักแชทไป ทั้งไอรินและมุกดา แลกไลน์เรียบร้อย พลันมีเสียงแจ้งเตือนในกลุ่มไลน์ของหมู่บ้านดังขึ้น มุกดารีบเลื่อนเปิดดูก่อนยิ้มกว้าง อะไรกัน เมื่อวานเพิ่งซื้อไปสามกล่อง ใช้หมดแล้วหรือไอริน สีหน้าไอรินสงสัย เมื่อมุกดาเงยหน้าขึ้นมาจากไลน์กลุ่ม แล้วยิ้มใส่ด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ สามกล่อง ก็ถุงยางไง เมื่อวานกำนันเพิ่งแวะซื้อไปก่อนเข้าบ้าน นี่แวะซื้ออีกสามกล่อง แม่ สงสัยกำนันคงคิดถึงมาก ไม่เจอกันนานแปดปี มือเล็กดาราสาว รีบคว้าดึงโทรศัพท์เพื่อนสาวมาดูไลน์กลุ่ม กำนันมาซื้ออีกสามกล่อง
โอ้ใส่ไร
ห้าแปด ห้าห้าห้า ดาราเราแย่แน่
หมดแล้วหรือเมื่อคืน
เสียงแชทยังรัว ทั้งข้อความ จนไอรินหน้าแดงก่ำ ทั้งอายทั้งโกรธ โยนโทรศัพท์คืนเพื่อน เปิดประตูลงจากรถ สาวเท้าถี่เข้าไปในร้าน
สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ ขนมจีบ ซาลาเปา อุ๊ย คุณไอริน
ดาราสาวไม่สนใจเสียงต้อนรับของพนักงาน รีบตรงไปยังคนร่างโตที่กำลังรับเงินทอนมาจากน้องในเคาน์เตอร์ จอมพลหันกลับมามองสงสัย
น้อง พี่ไม่เอาอันนี้
ไอรินผลักกล่องถุงยางคืนกลับไปให้พนักงาน แล้วคว้ามือแกร่งฉุดออกนอกร้านทันที เดี๋ยวจัน จัน จอมพลเอื้อมมือกลับไปหยิบบุหรี่และขนมอีกสองสามถุงได้ทัน ก่อนที่มือเล็กจะดึงอย่างแรงจนออกมานอกร้าน สวัสดีค่ะกำนัน จอมพลยิ้มให้มุกดา เพื่อนไอรินสมัยมัธยม แต่ยังไม่ทันได้เอ่ยทัก คนร่างเล็กฉุดมือให้ตรงไปขึ้นรถ
กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe เพื่อรับการแจ้งเตือนไม่พลาดตอนต่อไป หรือกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้พริมรินอ่านให้ฟัง หากฟินสุดๆ ช่วยค่ากาแฟเป็น Super Thanks ก็ได้ค่ะ ต้องการซื้อดีโบหรือฟังนิยายเต็มไม่ตัด เอ็น ซี สามารถกดโหลดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอ แล้วพบกันในตอนต่อไปกับช่องหนังสือเสียงนิยายโรมาน พริมรินอ่านให้ฟัง